สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูคำพันธุ์จะผัดหมูใส่ผักคันจองกับ FC ค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสหอยครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาแล้วก็มี พริกสดหั่นแฉลบค่ะ FC ค่ะ มาดูกันเลยนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะมาดูกันเลยนะคะ เอาดูนะคะ FC ค่ะน้ำมันร้อนแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะจวดๆเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่หมูลงไปเลย ปึ๊บค่ะวอร์มกระทะก่อนนะคะจะได้ไม่ติดกระทะ อันนี้จะเป็นซอส หอยค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำตาลทรายแดง พริกสดหั่นแฉลบ แล้วก็กระเทียมเจียวผงชูรสค่ะ โอ้น่าอร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะสุดๆเลยค่ะ แซ่บๆน้องกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อร่อยอร่อยอร่อยเลยค่ะ ไฟแรงๆเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะใส่ไฟแรงๆเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง หมูสุกแล้วค่ะใส่ผักกันจองลงไปค่ะจวด ใส่เลยค่ะปึ๊บ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ โอ้ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ อือหือ โอ้โห หน้าตา สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักกันจอง ผัดผักกันจองใส่หมูค่ะ FC ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ เด้อคุณนะโอ้ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟตักขึ้นเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ผัดหมูใส่ผักคันจองค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครัวพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะป๊าดพี่น้องเบิ้ง แซ่บแซ่บเด้อค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ เด้อพูดนะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ ได้ถาดหนึ่งเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ